จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นจีน ของวันที่ 16 พฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสองรอบ ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นจีนที่เราให้ไป วันที่ 15 พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่าผลทั้งสองรอบออกตัวใดเนาะจ้ะ กลับไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าเราก็ให้ไปฟัน3วิ่งรูด4กับ3ผลที่ออกมาบนออก642ล่างออก95จ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด4จ้ะก็ออก42แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัว รองเจาะ2ตัวเนาะจ้ะก็เข้า42กันตรงๆเนาะจ้ะเนาะ ก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะ เป็นจังไดแน่เนาะจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ สำหรับรอบเช้าได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็แตกบนกันไปจ้ะ ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลรอบบ่าย ว่าออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไป ฟัน7วิ่งรูด8กับ7ผลที่ออกมาบนออก639ล่างออก98จ้ะ เฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด8จ้ะก็ออก98เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะเฮาก็เข้าล่างกันไปเนาะ เป็นตัววิ่งรูด กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่าจะมีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นจีนวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเลยเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะเนาะก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้72 73 74 75จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้82 83 84 85จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้าไปเลยเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของรอบบ่าย ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะเฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่าย ก็ไปเบิ่งตัวเด่นนะจ้ะก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้90 91 92 93จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้02 03 04 05จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่ 16 พฤศจิกากันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถึงสองรอบ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า